วันนี้ก็มีพี่ตั้ม46นะครับเดี๋ยวพามาแบ่งปัน
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่านะผมตั้งกล้องไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่ามาหาผมไม่พลาดหรอกมา
ต้องได้ซื้อต้องได้ซื้อนี่
ผมขอดูหน่อยครับเป็นเหรียญ
ปูทิมปูทิมปูทิม
เจริญพรนะครับ
กรรมการ
เป็นกรรมการ400เหรียญนะครับ
ประมาณหายากหายากตะกั่วตอกโคตรชัดเจน
ตะกั่วได้ใสแพงเลยใช่ปะ
ใสๆแพงเลยครับใสๆนี่แบบ มือดีๆ30กว่าเลยนะ
ใช่
พระเปล่านะ
อันนี้เป็นตลับเพชรเหรอพี่
ตลับเพชร5 ตังค์เกือบบาท
เปิดเท่าไหร่ครับโหดูง่าย
มามือใหญ่ต้องตี300,000แล้ว
เอา300,000เหรอพี่
<laughs>
ไม่ได้มือใหญ่เอาไปให้ไปต่อราคาไปต่อด้วยดิ
อ๋อโอเค
นี่นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะถ้าจบนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคลิปนี้คงได้ลง
สวยแน่นอนการันตีเลือกไม่ผิดหรอก
เอา 25
มาขายถูกคน
ต่อไม่น่าเกลียดหรอกต่อแบบทำคลิปเลยต่อแบบในคลิปเนี่ยไม่นี่อยู่แล้ว
25มันเบาไปหรือเปล่า พี่ พระสวยๆนี่พระเปล่าราคาพระเปล่าที่ต่อเนี่ยคือเราคุยกันเรื่องพระเปล่าใช่ไหมไม่เอาตลับใช่ไหม
ตลับเพชร เอาตลับด้วยดิโอ้
อ๋อเหรอ 28นะ28 28
โห28เหรอพี่28ผมขายไม่ถึงถ้าชั่วโมงนี้นะถ้าผมไปต่อไงไปขายต่อ
ผมว่าตลับทำใหม่จริงๆนี่ผมลูกนี้ไม่เกือบแสนเลยเนี่ย
ลูกนี้ถ้าทำใหม่ผมว่ามีใช่เม็ดเพชรเม็ดใหญ่ด้วยนะ
5ตังบาทหนึ่ง 5 ตัง
แล้วทองแพงด้วยทุกวันนี้
ทองบาทหนึ่ง
28 เดี๋ยวพี่8ไม่ไหวดิ
50,000
ขอได้เหอะได้มาแล้วไม่อยากให้กลับแบบนี่อยากให้เอาตังค์กลับไปด้วย ผมได้พาพี่ได้ตังค์วินวิน แต่สวยจริง
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยอยากขายถือไว้เนี่ยรอเลยนะเนี่ยตอนแรกตั้งใจจะ
ส่องแล้ว
บุกเข้าไปหาที่บ้านเลยรอลูกพี่หน่อยดีกว่า
นี่แหละไม่ต้อง
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าซื้อมันต้องขายใครแบบนี้
มานี่ก็เหมือนกัน ซื้ออยู่แล้ว ใช่
แบบนี้
เอางั้นพี่25 5เพิ่มไป5,000
27แล้ว
โอ้27อีก ขยับให้แล้ว 270,000
27 27 27 27
แต่ก็อยากได้จริงๆนะ
มันหาไม่ยากมันหาไม่ง่ายนะ
มันสองคนด้วยเนาะ
2โค้ดพอชัดเจน9ชัดเจนแบบนี้หนังสือลงชัดเจนที่สุดแล้ว กรรมการ
คำเดียวพี่ให้ได้ซื้อเลยอ่ะมาได้ซื้อแล้วจะซื้อจริงๆแล้ว เอาแบบคือปล่อยผ่านไม่ได้ครับนะ
เอาละ
400องค์นะ
เสร็จผมแล้วอย่างนี้แล้วปล่อยผ่านไม่ได้เสร็จผมแล้ว
ปล่อยผ่านไม่ได้ ขอแล้วกันพี่26แล้วกันไม่ต้องอะไรมากแล้ว260,000ผมซื้อแล้วเก็บไว้มีตลับเนี่ยตลับนี้ก็80,000กว่าบาทแล้ว ถ้าจะตกพาอยู่กันให้มีกำไรแล้วเถอะเดี๋ยวไปนิดๆผมขายไม่ถึง3หรอก
ไอ้ตรงขายเนี่ยฝีมือพี่อยู่แล้วไม่เป็นไร
ไม่คือตอนนี้คือกะว่าผมจะเก็บปูทิมด้วย คือตรงๆเลย คืออยากเก็บถ้าไปขายนี่ผมคงขายไม่ได้หรอกชั่วโมงเนี้ยไม่ใช่สายด้วยเราขายแบบหน้ากว้างไม่ได้นี่หรอก ถ้าขายหลักหมื่นเอาไว้ได้อยู่ชั่วโมงนี้นะ ถ้าหลักแสนอย่างเงี้ยต้องหาโอ้คนก็กว่าจะลงทุน
อืม
แต่นี่ผมจะเก็บอยู่แล้วก็เหมือนที่บอกอ่ะ กูทีมเนี่ยผมจะเก็บไว้ช่วงนี้ช้อนซื้อ
ได้โอเคพี่บอยรู้เรื่อง26
26 206จบขอบคุณมากพี่ชายที่มาส่งขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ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 ครับ
นี่นะฮะจบดีลนะครับพี่ตั้ม
อืม
หรือจริงพี่การันตีให้หน่อยครับ
พอ
นักฟุตบอลพี่บอยท่าพระจันทร์นี่
การันตีนะ
ที่เล่นกองอะไรนะ
กองหน้ากองหน้ากองหน้าหลังๆเป็นกองหน้าแล้วแต่ก่อนจับชายเล่นได้ทุกที่
กองหน้าใช่ไหมโอ้โห นะ
หลังแล้วกองหน้าแล้ว
วันนี้อยู่แล้วนะครับ
กองหน้ากองหน้า
คมจัดคมจัด
ครับเดี๋ยวเผื่อได้อะไรทางพี่เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ผมโอนให้ผมสแกนให้นะพี่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับรู้เรื่องครับ